ครั้งนี้คงเป็นสงครามโลกที่จำที่ที่น่าจะใหญ่กว่าสงครามครั้งที่สองนะผมมักจะเรียกคำว่า The The Great War นะครับ ในรัสเซียเนี่ยตอนนี้การกำลังรุกหนักขึ้นเรื่อยๆในที่สุดเนี่ยเขาจะต้องดึงดึงเอาโปแลนด์เข้ามาหรือไม่อันนี้คือโจทย์เพราะถ้าโปแลนด์เนี่ย เข้ามาเท่ากับว่านาโต้ก็เข้ามามีส่วน ดังนั้น รัสเซียจะต้องยันยันฝั่งนาโต้เนี่ยให้อยู่นะครับอันนี้คือหน้าที่ของรัสเซีย ส่วนทางด้านหน้าที่ของตะวันออกกลางตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ทุกฝ่ายรอให้อเมริกาเนี่ยเข้าเข้ามาในเกมตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่อเมริกาจะเข้ามาตอนที่ตัวเองจะชนะแล้วเราสังเกตได้เลยว่าตั้งแต่สงครามเวียดนามสงครามอิรักอะไรเนี่ยเขาเหมือนชนะในตอนแรกแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้ชนะแต่ตอนนั้นต้องยอมรับว่าอุปกรณ์อาวุธสงครามของอเมริกาเนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกความทันสมัยต่างๆอะไรนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ย
อืม
อันนี้ไม่ใช่ละ มันเริ่มมีความทันสมัยที่เท่าๆกันในหลายๆประเทศแล้วนะครับ เอ
อืม่
อ ตอนนี้แหละก็คือจุดที่ว่าจะดึงอเมริกาเข้าร่วมมาเมื่อไหร่นะครับอันที่หนึ่งแล้วให้จับตาให้ดีว่า
อืม
คิมของเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับเวลาผมถูกเรียกลูกพี่คิมเมื่อไหร่เนี่ยก็ทุกคนก็จะมานั่งแซวคุณเนาจะเห็นนะครับว่าเขาไปพบกับประธานาธิบดีปูตินเนี่ยรู้สึกแบบมีความสุขมาก
อืม
แถมขออยู่ต่ออีกสองวันเนี่ยคนที่แบบขออยู่ต่ออีกสองวันนี่แสดงว่าไปเที่ยวแล้วสนุกใช่ไหมครับแล้วไปไปการต้อนรับแบบนั้นเนี่ยมันต้องรักษาความปลอดภัยประธานาธิบดีปูตินก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
อืม
ผมผมค่อนข้างจะมีความเป็นห่วงมากว่า เอ่อทางฝั่งของเกาหลีเหนือจะเปิดสงครามกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วกองพลเรือที่เจ็ดในอีกไม่นานนี้
อืม อืม
จะเห็นได้ว่ารัสเซียเปิดยูเครนฮามาสเปิดอิสราเอล แล้วในที่สุดจะเลือกเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นคนเปิดสงครามกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้แล้วก็กองพลเรือที่เจ็ดนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย <coughs> สหรัฐอเมริกาจะทำยังไงในเมื่อ ในเมื่อจะต้องตัวเองเนี่ยเอาแค่อิสราเอลเนี่ยกับการรบรบครั้งใหญ่เนี่ย ปัญหามันอยู่ที่สภาวะเศรษฐกิจแล้วครับ เขาพิมพ์เงินไม่ไหว
อืม
วันนี้คุณนาวจะเห็นได้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มทยอยลดลงแต่เฟดไม่มีสัญญาณว่าจะลดจะลดดอกเบี้ย ถูกไหมครับ แล้วก็ก็พูดกึกกักกักว่าอาจจะนั่นจะนี่เราก็จะเห็นคนออกมาวิเคราะห์กันว่าใกล้จะถึงจุดลดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สาเหตุรอบนี้มันไม่ใช่เงินเฟ้อนะครับเพราะตอนที่เงินเฟ้อเกิดขึ้นตอนที่ ยูเครนรัสเซียบุกเนี่ยมันมีการเอาพวกนวัตกรรมทางการเงินไล่ราคาสินค้าไล่ราคาน้ำมันไล่อะไรขึ้นไปเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้บางประเทศเดือดร้อนแล้วยกความผิดเนี่ยให้กับทางรัสเซียว่าเป็นคนสร้างเงินเฟ้อ
อืม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเงินเฟ้อมันเริ่มปรับถึงลดลดแต่ว่าลดไม่มาก ผมใช้คำว่าลงมาพักดีกว่าคุณคุณนาวลงมาพักฐานเพื่อที่จะปรับขึ้นใหม่
อืม ค่ะ
อเมริกาให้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 ตรงนี้ไว้ว่า
อืม
ดอกเบี้ยไม่ลดพอสัญญาณที่ว่าไม่ลดเนี่ยหมายความว่าประเทศต่างๆในโลกเนี่ย ไม่ได้ไม่ไม่ได้ปล่อยกู้แล้วนะ ดังนั้นเหตุผลของการที่คุณจะขอกู้ได้เนี่ยคุณต้องให้ดอกเบี้ยที่สูงใช่ไหมครับเจมี่เดมอนออกมาบอกว่าอเมริกาไม่ได้พร้อมนะสำหรับสำหรับดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้า ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นนะครับกับกองพลเรือที่สองในเมดิเตอร์เรเนียนหรือกองพลเรือที่ห้านะครับ
อืม
ใน ตะวันออกกลางเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยเราจะเห็น หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับ
อืมอืม
และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะเห็นอัตราดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นเพราะทุกวันนี้ คุณนาวจะเห็นใช่ไหมครับว่า บรรดากองทุนแบงก์ต่างๆเนี่ยออกกองทุนไปลงทุนในพันธบัตรอเมริกากันเยอะมากเลย เพราะว่าประเทศใหญ่ๆเขารู้เขาไม่ปล่อยกู้แล้วไงนะครับไอ้คำว่าปล่อยไปไปไปซื้อเงินกู้กับลงทุนที่ปราศจากความเสี่ยงเนี่ยมันคือคำคำเดียวกันแหละแต่เอามาพูดให้ดูดีแค่นั้นเองก็คือว่า อเมริกาจะขอกู้ใครก็ไม่ได้แล้วก็เลยให้กองทุนเนี่ยมาขอกู้รายย่อยทั่วโลกนะครับด้วยการเอาดอกเบี้ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเป็นตัวล่อนะครับดังนั้น ดังนั้นถ้าหากเกิดเกิดเหตุการณ์ เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยเกิดจมขึ้นมานะครับอันนี้ติ่งอเมริกาก็จะไม่ชอบผมนะฮะคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะโอเวอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คุณยังไม่มีโอกาสรู้ว่าอาวุธไฮเปอร์โซนิกเป็นยังไง ขนาด Iron Dome เนี่ยนะครับทุกวันนี้ยังยิงใส่พวกเดียวกันเองเลยทำงานมาเดือนนึงเนี่ยเริ่มเพี้ยนแล้วนะครับ ถ้าหากตรงนั้นเกิดขึ้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยอาจจะขึ้นไปประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแปดถึง้เก้าเปอร์เซ็นต์
โอ
ขึ้นมาได้แล้วคำถามว่า
อืม อืม
ถ้ามันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นเนี่ย
อื ม
เขาจะแก้ปัญหา ได้ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว ที่ผ่านมาเพราะอะไรครับเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขายังควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ได้อยู่ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็หนี้สาธารณะไม่ได้สูงขนาดนี้ปรากฏตอนนี้หนี้สาธารณะสูงมากแล้วทั่วโลกไม่มีใครปล่อยกู้จนต้องมาขอกู้รายย่อย ถ้าถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปดูใน ในคลิปของ เรดาริโอ นะครับ The Changing World Order เนี่ย
อืม
จะเห็นได้เลยว่าประเทศฮอลแลนด์มหาอำนาจเดิมประเทศอังกฤษมหาอำนาจเดิมเนี่ย ช่วงสุดท้ายของอาณาจักรของของจักรวรรดิเนี่ย เขาจะกู้เงินจากประเทศยากจนทั่วโลกเนี่ยเพื่อเอามาดำรงความเป็นอาณาจักรของเขา
อืม
วันนี้อเมริกาก็เหมือนกันเริ่มมากู้รายย่อยเพราะรายใหญ่เนี่ยไม่ให้ละนะครับเราก็จะเห็นกองทุนต่างๆเนี่ยออกมาแนะนำว่าเฮ้ยไปกู้พันธบัตรก็จะใช้เอาคนที่ยังมีความเชื่อพวก third yield อยู่เนี่ยไปหาโดยที่ไม่รู้หรอกว่านั่นน่ะคือกับดักเนี่ยกำลังรอคุณอยู่อีกในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ประเมินว่าดอกเบี้ยกำลังจะเป็นขาลงแต่จุดตรงนี้แหละ ดอกเบี้ยจะลงได้ยังไงในเมื่อไม่มีคนให้กู้ถ้าคนไม่ให้กู้ดอกเบี้ยเฟดก็ต้องขึ้นเรื่อยๆสิเพื่อที่จะดึงเงินจากทั้งโลกเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะหมุนถูกไหมครับคุณคุณนาวดูง่ายๆนะตอนนี้
ค่ะ
เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านล้านนะ จี ดี พี ถ้าผมจำตัวเลขผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช้เงินประมาณสามล้านล้านเศรษฐกิจโตประมาณสาม สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สาม สามจากยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนล้านอันนี้คิดแบบเร็วๆนะถ้าผิดผมผมขออภัยในตัวเลขตรงนี้ด้วยเนื่องจาก สมองทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ แต่ใช้เงินสามล้านล้านในงบประมาณสองล้านล้านเกือบสามล้านเนี่ยในงบประมาณแต่ดันเศรษฐกิจโตได้เพียงแค่นี้เองแล้วบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเติบโตอย่างแข็งแกร่งเอาตัวเลขการจ้างงานแต่ไปดูจริงๆสิตัวเลขการจ้างงานมันมันมันลดจริงแต่คนหมุนเงินไม่ทันน่ะ
อืม อืม อืม
คนหมุนเงินไม่ทันตอนนี้หมุนกับบัตรเครดิตเนี่ยนะครับแล้วถ้าดอกเบี้ยมากกว่านี้เนี่ยไม่มีใครพูดถึงเอ่อ
อืม อืม
mortgage mortgage loan น่ะ ซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ยไป แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นตัวเลขที่ที่เกินตอนซับไพรม์ไปแล้วนะครับดังนั้นผมถึงบอกเสมอว่ากรณีซับไพรม์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการทดสอบระบบ
อืม ค่ะ
ทดสอบระบบว่าอเมริกาจะรับมือตรงนี้ได้อย่างไรบ้างดังนั้นเราจะเห็นดอกเบี้ยอเมริกาเป็นขาลงไหมไม่มีทางที่จะเห็นแล้วนะครับแล้วถ้าหากว่าเกาหลีเหนือเปิดเกมกับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับกองพลเรือที่เจ็ดต้องเข้าหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาแบบเรือรบโดนยิงนะคุณนาวต้องใช้เงินทำสงครามอีกเท่าไหร่ แล้วต้องกู้เงินเท่าไหร่ปัญหาคือไม่มีคนปล่อยกู้คุณก็ต้องเสนอดอกเบี้ยเยอะขึ้น จนในที่สุดเนี่ยเราจะเห็นดอกเบี้ยสองหลักอ่ะ แล้วเครื่องพิมพ์เงินที่ใหญ่ที่สุดของโลกคือ Federal Reserve เนี่ยเสนอดอกเบี้ย แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะขึ้นไปสองหลักแล้วดอกเบี้ยทั่วโลกจะทำยังไงอะครับ เนี่ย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 คือคือจุดที่ต้องสังเกตต่อไปว่ามันไม่ใช่แค่สงครามอย่างเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนเห็นเห็นมุมนี้นะครับรัสเซียเห็นมุมนี้จีนเห็นมุมนี้อิหร่านเห็นมุมนี้และนี่แหละเป็นจังหวะที่อ่อนแอที่สุดของจักรวรรดินี้นะครับในช่วงเวลานี้
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ